น้ำดื่มที่ดีสำคัญกับคุณอย่างไร หลายคนอาจคิดว่าการดื่มน้ำสำคัญเพียงเพื่อดับกระหาย หรือเติมความสดชื่นเท่านั้น แต่รู้หรือไม่ น้ำคือสารอาหารสำคัญที่สุดของร่างกาย เพราะร่างกายมนุษย์มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากกว่า 70% และน้ำยังมีหน้าที่สำคัญในกระบวนการต่างๆของร่างกายเกือบทั้งหมด และนี่คือสิ่งยืนยันว่า ร่างกายขาดน้ำไม่ได้ น้ำดื่มที่ดีจึงต้องสะอาด แล้วน้ำที่คุณดื่มล่ะ มาจากไหน นอกจากความสะอาดแล้ว น้ำดื่มที่ดีควรมีค่า pH เป็นด่างอ่อนๆ และมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย เช่น แมกนีเซียม แคลเซียม เหล็ก ซิงค์ ซึ่งพบได้ในน้ำที่มาจากแหล่งธรรมชาติ จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถทำน้ำแร่อัลคาไลน์ดื่มได้เองที่บ้าน และนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีกับธรรมชาติเข้าด้วยกัน เพื่อน้ำดื่มที่มากกว่าความสะอาด และดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริง กับ 9 ขั้นตอนการกรองคุณภาพ ขั้นตอนที่ 1 PP กรองตะกอนขั้นต้น ความละเอียด 5 ไมครอน ขั้นตอนที่ 2 Activated Carbon กรองกลิ่น สี คลอรีน สารอินทรีย์ สารเคมีตกค้าง ขั้นตอนที่ 3 KDF 55 กรองสารเคมี โลหะหนัก ขั้นตอนที่ 4 Alkamag Ball หินแร่จากธรรมชาติที่ดีที่สุด ลิขสิทธิ์เฉพาะของ Alkamag เพิ่มแร่ธาตุแมกนีเซียมและแคลเซียมในน้ำ ปรับสภาพน้ำให้มีความเป็นด่าง และปรับโมเลกุลของน้ำให้มีขนาดเล็กลง เพื่อประโยชน์ที่ดีต่อร่างกาย ขั้นตอนที่ 5 Activated Carbon กรองกลิ่น สี คลอรีน สารอินทรีย์ สารเคมีตกค้างรอบที่ 2 ขั้นตอนที่ 6 Silver Impregnated Activated Carbon สารคาร์บอนเคลือบเงิน ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคแบคทีเรีย ขั้นตอนที่ 7 Alkamag Ball เพิ่มแร่ธาตุแมกนีเซียมและแคลเซียมรอบที่ 2 ขั้นตอนที่ 8 UF Membrane ความละเอียดการกรอง 0.01 ไมครอน สามารถกรองเชื้อโรค แบคทีเรีย รวมทั้งสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ ขั้นตอนที่ 9 Post Silver Impregnated Activated Carbon สารคาร์บอนเคลือบเงิน ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค แบคทีเรีย และช่วยปรับรสชาติน้ำก่อนดื่มอีกด้วย Alkamag Mineral and Alkaline Water น้ำที่ให้มากกว่าความสะอาด เพื่อสุขภาพที่ดีกว่า เพื่อทุกคนที่คุณห่วงใย Alkamag Mineral and Alkaline Water ทุกหยด Alkamag เพื่อสุขภาพที่ดีกว่า